สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องท่าออกกำลังกายพื้นฐานนะครับ ซึ่งท่าออกกำลังกายพื้นฐานนี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อของเรามีความพร้อมในการเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมต่างๆต่อไปนะ ท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าหมุนคอ โดยจะหมุนไปทางซ้ายก่อนนะครับ แปดยก เริ่ม
Up and down, up, up and down, left and right, left, left and right, up and down, up, up and down, left and right, left, left and right, up and down, up, up and down, left and right, left,
ท่าต่อไปนะครับ
right.
ท่าเหยียดขาไปด้านข้าง
กินแล้วก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลีย
โดยจะเหยียดข้างซ้ายก่อนนะครับ
เลยมีไอเดียมาออกแรง
เริ่ม
สักวันสักวัน ชวนเธอมาโดดโยกย้าย ออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิ เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm
ท่าต่อไปนะ ครับท่า
Up and down มา up and down ให้
หมุนไหล่
firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
โดยจะหมุน ยี่สิบครั้ง หมุนไปข้างหน้าสิบ และหมุนไปข้างหลังยี่สิบครั้งนะครับ
fit and firm ให้สุขภาพดี
เริ่ม
ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี อาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ
ท่าต่อไปนะครับ ท่าย่ำอยู่กับที่ โดยจะย่ำขาซ้ายลงก่อน
ดีดีดีพวกเราสุขภาพดีมาเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมาย
ถ้าพร้อมกันนะครับ
มันลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส และยังต้องมีไขมัน ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน
ท่าต่อไปนะครับท่าเดินเป็นรูปสามเหลี่ยม โดยจะเดินไป
ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ
ใช้
ออกมา fit and firm
เท้าซ้ายเดินก่อนนะครับ เริ่ม
Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี
ท่าต่อไปนะครับ ท่าสไลด์ไปด้านข้าง โดยจะสไลด์ไป ทางด้านซ้ายก่อนนะครับ
อาหารด
เริ่ม
ี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี
Left and right, left, left and right. Up and down, up, up and down. Left and right, left, left and right.
ท่าต่อไปนะครับท่าแตะสลับโดย จะใช้มือซ้ายแตะลงไปก่อนนะครับเริ่ม
And right. Up and down, up, up and down. Left and right, left, left and right. Up and down, up, up and down. Left and right, left, left and right.
กินแล้วก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรงสักวันสักวันชวนเธอมาโดดโยกย้ายออกไปด้วยกันเผาพลาญไขมันทิ้งไป ออกกำลังกายให้สุขภาพดีกินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรง
ท่าต่อไปนะครับท่ากระโดดตบใต้เข่าโดยจะกระโดดตบยี่สิบครั้งเริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะครับเริ่ม
Firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm
ท่าต่อไปนะครับท่ากระโดดตบ
อาหาร
ยี่สิบครั้งนะครับเริ่ม
ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดีมาเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมายมาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใสและยังต้องมีไขมัน
ท่าต่อไปนะครับท่าลุกนั่งโดยใช้มือทั้งสองข้างเหยียดออกมาข้างหน้า
กินเรามากิน
ยี่สิบครั้งนะครับเริ่ม
ดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit
หลังจากการออกกำลังกายนะครับ
สุขภาพ
ต่อไปจะเป็นท่าคูลดาวน์ซึ่งท่าคูลดาวน์นี้จะทำให้ เราหายเหนื่อยเร็วและ ทำให้ หายใจสะดวกขึ้นครับหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกยาวๆสิบวินะครับ
Up, up and down, left and right, left, left and right.
มามันลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใสและยังต้องมีไขมัน
ต่อไปนะครับทำเหมือนกันครับ แต่ยื่นมือมาข้างหน้า
ออกกำลังกายให้สุขภาพดี
สิบ นับสิบวินะครับ
กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
เริ่ม
fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี
ต่อไปนะ ครับ ทำเหมือนกันครับแต่เอียงตัวไปฝั่งด้าน ซ้าย
ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm
แล้ว เอียงตัว ไป
Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
ฝั่งขวา
fit and firm ให้สุขภาพดี
ประโยชน์ของท่าทั้งหมดที่ได้นำเสนอไปนะครับ
อาหารดี
จะช่วยให้กล้ามเนื้อของเรามีความพร้อมในการเล่นกีฬาช่วยให้
ดื่มน้ำสิ
กล้ามเนื้อของพวกเราเข้าที่ก่อนการออกกำลังกาย
มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี
และเมื่อทำบ่อยๆ กล้ามเนื้อของพวกเราก็จะแข็งแรงร่างกายก็จะแข็งแรงมีภูมิต้านต้านทานโรค สุดท้ายนี้พวกผมกลุ่มสองก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ